มากค่ะหล่อมากหล่อมาก
เกลียดการ acting พวกนี้
เดี๋ยวนะ
คือ
ใจเย็น
รางวัลไม่น่าให้กลับแล้วน่าให้คน
ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยค่ะกับรางวัลนี้ค่ะพี่อาร์เ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณ How Magazine ด้วยครับผมยินดีมากๆครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะน้องกลัฟ
ค่ะรางวัลที่ได้
โอ้ดีใจดีใจมากๆเลยครับผมก็สำหรับรางวัลนี้ก็เป็น
คะ
The Best Actor Award นะครับผมก็ขอบคุณ How มากๆที่แบบเห็นศักยภาพในตัวผมนะครับผมแล้วก็ได้จัดทำแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้ผมนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับผมก็จะตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไปให้เต็มที่ครับ
มัน ใจฟูยังไงบ้างคะกับมันจะเป็นแรงผลักดันในการทำงานยังไงบ้างคะ
ดีใจดีใจแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆการที่แบบเราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเวลาเราทำผลงานออกมาเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกแล้วก็สนุกไปกับผลงานของเราด้วยและการที่แบบรางวัลนี้มันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันละกันสำหรับผลงานของเราที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆครับผมก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ
เป็นรางวัลเกี่ยวกับนักแสดงรางวัลที่เท่าไหร่
อ่าไม่แน่ใจครับ
แต่ปีนี้ก็คือเหมือน
หลายรางวัล
ใช่ๆแต่ปีนี้ก็เป็นรางวัลแรกไหมครับของปี ใช่เหมือนจะเป็นรางวัลแรกของปีไหม ใช่รางวัลแรกของปี
ใช่ใช่ใช่
เหมือนจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับ การแสดงรางวัลแรกของปีด้วยครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
อ่า เรียกว่าปีต่อๆไปก็คือ รอดูผลงานการแสดงของคุณได้เลย
พัฒนาตัวเอง
ๆใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีอะไรให้สนุกๆให้ติดตามออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
เพราะหลายคนก็เหมือนแบบว่าเอ้ย ปีหน้าจะเห็นงานแสดงของกลัฟไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ใช่ครับก็จะได้เห็นกันเรื่อยๆทุกๆปีแน่นอนครับผมอย่างตัวเราก็ยังมีอีกหลายบทบาทเลยที่เรารู้สึกอยากจะลองทำและรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันครับ
อาทิอะไร
อาทิเช่นบทยังไงคะ
เออ
พวกแบบบทไซไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกแบบเวอร์เวอร์อลังการนิดนึงเราก็อยากลองเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบหนังแนวแบบพวกแฟนตาซีครับพวกเอเวนเจอร์อะไรพวกเนี้ยครับผมถ้ามีโอกาสได้เล่นแนวนั้นก็น่าจะสนุกดี
อ่ะ
อย่างไซไฟคือเราอยากเป็นมนุษย์แบบไหนอะคือแบบเออแบบ
อืมแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันเป็นได้หมดเป็นได้หมดขอให้ได้เล่นครับ
มีความสามารถอะไรอะ
จริงๆแล้วมีความ plan ไหมคะว่าปีหน้าโปรเจกต์ปีหน้าจะมีหนังหรือละครหรือซีรีส์อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีโปรเจกต์ที่คุยเอาไว้ด้วยครับผมทั้งหนังทั้งซีรีส์เลยครับยังไงก็รอติดตามแต่คาดว่าน่าจะได้รับชมกันเร็วๆเร็วๆนี้มั้งครับ
แล้วมีบทบาทที่ท้าทายที่เราอยากแสดงเข้ามาหรือยังคะ
มีบทที่ผมรู้สึกมันว้าวละกันว้าวและเป็นบทที่แบบเราค่อนข้างจะติดตามหนังแนวนี้มาอยู่แล้วครับผมแล้วมีโอกาสได้คุยกับ โปรเจกต์นี้กับทีมทีมหนึ่งเอาไว้ครับผมยังไงก็รอติดตามกันด้วย
บูไหวไหมบูไหวไหมคะ
จะได้
บูได้ชอบบูครับชอบบูมาก
เออ
ชอบขยับแขนขาครับผม
มันเป็นที่มาของการฟิตหุ่นช่วงนี้หรือเปล่า
อ๋อ ก็ไม่เกี่ยวหรอกครับเอาจริงๆเราก็แค่ อยากจะมีเขาเรียกอะไร
ร่างทอง
เราทำงานด้านแฟชั่นด้วยเนาะเราก็อยากจะมีร่างกายที่พร้อมเสมอเวลาทำงานด้านแฟชั่นครับผมหรือว่า เรื่องของสุขภาพมันก็ได้ผลดีกับตัวเราด้วยก็ถือว่าได้สองต่อทั้งเรื่องงานและก็เรื่องสุขภาพของตัวเองด้วย
แต่ถ้าเป็นแบบเป็นการแสดงบู๊มันก็ต้องมีการโชว์แบบโชว์หุ่นไง
แต่บู๊แบบไม่โชว์หุ่นก็ได้นะ
เออ
แต่โชว์มันจะดีกว่า
ยังไงอ่ะมันไม่ฟิต
เนี่ยใส่สูทบู๊ก็ได้นะ
จริงเหรอมันเอ้ยมันไม่ธรรมะทแมง
ไม่ได้ แขนเขินมันขยับมันไม่ได้พี่กราฟ
เมืองไทยเมืองไทย
เดี๋ยวมันจะเกี่ยว
อ่ะลองลอง
มันไม่ธรรมะ
ก็
ลอง
ทแมงเห็นป่ะเห็นป่ะมันยืดไม่สุดไง
โอเคนะ
มันไม่ได้มันไม่สุด
เออ
ได้ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้ครับผม
แต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือก็ปังไม่แพ้กันซิงเกิล
อ๋อ
ผลงานเพลง
ครับผมก็สำหรับเพลงพิจูใช่ไหมครับผมก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งของผมนะครับก็ใครยังไม่ได้ฟังหรือว่าอยากจะลองไปหาฟังกันดูก็สามารถไปฟังกันได้ออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผม YouTube กลัฟคณาวุฒิด้วย ใช่มี challenge ด้วยแต่ว่าให้เต้นตอนนี้เต้นไม่ได้
เออทำไมคะ
อ้าวทำไมอะคะ
เต้นไม่เป็นครับผม
อ้าว เอาพี่ฝนเต้นให้ดูหน่อย
เป็นไงบ้างพอเรา
บอกตัวทีมงานครับ
เป็น
เขาเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ
เป็นไงบ้างกระแสต้อนรับตอบรับของเพลงนี้เป็นไงบ้าง
่ ดีใจดีใจมากดีใจมากทั้งพี่ๆที่เอาเพลงของเราไปทำ challenge ใน TikTok นะครับผมหรือว่า มีพี่ที่พี่จูเนี่ย
เออเขาเพลงคุณไปร้อง
ใช่พี่จูเนี่ย ดีใจมากดีใจมากที่แบบเพลงเราได้ไปอยู่ในงานอีเวนต์โดยที่เราไม่ได้เป็นคนร้องเอง ดีใจมากดีใจมากๆขอบคุณพี่จูเนียร์มากที่เลือกวิจูไปร้อง
เออ แล้วยังไงเขาร้องดีไหมให้คะแนนหน่อยสิเออเออ
ร้องดีร้องดี ให้คะแนนเลย
ถึงด้วยนะ
ใช่
เออ
คือต้องบอกว่าตอนที่ผมเอาเพลงนี้ไปร้องอีเวนต์แรกอะผมเหนื่อยมากเลยนะแบบแทบจะตายอยู่บนเวทีเลยแต่พี่จูเขาร้องแบบได้ชิลมากเก่งมาก ปอดเขาแข็งแรงจริง
ยกเพลงให้เขาเลยไหมล่ะ
อะไร ให้เป็นของผมดีกว่า
เออ
ของผมดีกว่าครับ
เก็บแล้วพอเขาโทรมาบอกก่อนไหมคะว่าเขาแบบจะเอา
ใช่เขาโทรพี่เขาโทรมาขอ backing track ไปครับผมก็ดีใจดีใจมากดีใจมาก
เออ
เขาเลยเรียกเขาก็เรียกค่าลิขสิทธิ์ไป
คือ
เขาเลยเรียกค่าลิขสิทธิ์ไป
เขาเก็บค่าลิขสิทธิ์ไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บฟรีฟรีเพลงนี้ฟรีครับ
เออ
คะแนนเต็มร้อยให้พี่จูเท่าไหร่คะ
เอาไป99แล้วกัน
อ่าให้หนึ่งอ่ะ
เอาทำไมอีกหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวให้เต็มแล้วมันขิงไปหน่อย99 99เอาไป99ครับ
ไว้ให้ผลงาน
อืม
อะไรนะครับ
จะต้องมี featuring ร้องคู่
จะมี feat กันไหมกับพี่จูเนี่ย
รอติดตามรอติดแต่ผม
อาจจะเป็นผลงานเพลงหน้าหรือเปล่า
อาจจะได้ยินมาว่าพี่จูก็ชอบแรปเหมือนกัน
มันต้องมีใครร้องแล้ว
ใครร้อง
แย่งกันแรป
แล้วก็
หลังจากพอมีเพลงนั้นเดี๋ยวเพลงต่อไปวางแผนหรือยัง
มีครับจริงๆก็มีแผนทำเพลงเรื่อยๆอยู่แล้วครับจริงๆตอนที่กำลังจะปล่อย With You เราก็มีโอกาสได้ทำเพลงอื่น
อืม
ไว้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพลง ที่แตกต่างจาก With You แล้วกัน With You ก็จะมีจังหวะโยกๆหน่อยส่วนเพลงที่กำลังจะปล่อย ไม่ใช่กำลังจะปล่อยสิกำลังทำอยู่ ก็จะเป็นเพลงแบบช้าๆนิดนึงเล่นกับ feeling นิดนึงครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ล่าสุดก็คือการเปิดเพลงใน ไลฟ์ของคุณก็เป็นเรื่องขึ้นมา
อ๋อ
สร้างเรื่องอยู่
เออ เรื่องอยู่เห็นหรือยังคะที่พี่โย่งเขา
ใช่ใช่
ไลฟ์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่พี่โย่งชวนไป อะไรล่ะร่วมคอนเสิร์ต
เออว่างไหมคะ9พฤศจิกาเนี่ยว่างไหมคะ
อืม น่าจะว่างครับ
เออได้คุยกับ
ต้องว่างถึงไม่ว่างก็ต้องว่าง
เออคือเคลียร์คิวเพื่อจะไปคอนเสิร์ตพี่โย่งเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่แล้วครับผมคือพี่โย่งเขาเรียนอยู่ที่สวนกุหลาบด้วยเราก็เด็กสวนเหมือนกันครับผมแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เจอหรือว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
เออ
ครับผมเราก็จริงๆก็ติดตามเพลงพี่เขามาตั้งนานแล้ววงอาร์มแชร์อย่างเงี้ยเราก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันไปประจวบกับที่ว่าวันนั้นเราไปเจอเพลงเพลงหนึ่งมาชื่อเพลงว่าในวันที่ฉันป่วย อ่ะแล้วเพลงมันดีผมก็เลยตอนนั้นนั่งนั่งไลฟ์คุยกับแฟนคลับอยู่ผมก็เลยนึกออกพอดีผมก็เลย อยากแชร์เพลงนี้ให้แฟนคลับฟังเราก็เลยเปิดเพลงนี้กลางว่าอ๋อมันจะติดลิขสิทธิ์
เออ ไม่ผิดเลย
เราก็เลยรีบปิด ใช่ครับผมพี่แฟูนคลับก็เลยเอา
เอ็นด
cap นั้นนะไปลงทวิตเตอร์นะครับแล้วพี่โยงก็น่าจะเล่นทวิตเตอร์แล้วก็เลื่อนมาเห็นพอดีก็ขอบคุณพี่โยงมากยินดีมากๆเลยครับ
แปลว่าได้มีการพูดคุยกับพี่โย่งพี่โยงโทรมาชวนแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคุยเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดีใจดีใจมากๆเพราะจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้ทำงานในด้านศิลปินที่เรารู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันด้วยครับผมก็เป็นประสบการณ์ดีๆยังไงก็ฝากพี่โยงกับวงอาร์มแชร์เอ็นดูผมด้วยนะครับ
อุ้ยแปลว่าคือจะได้เห็นพี่กลัฟแจมกับพี่ๆวงอาร์มแชร์ด้วย
ใช่ครับผมก็จะได้เห็นผมขึ้นไปแจมคอนเสิร์ตในวันที่
อุ้ย
9 พฤศจิกายน
เออ
ครับผมก็จะ
แล้วเราจะได้ฟังเพลงนี้ไหมกลัฟจะร้องเพลงนี้ไหม
เราจะได้ฟังเพลงอะไร
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรครับผมยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรเดี๋ยวต้องไปซ้อมต้องไปคุยกันก่อนครับ
แปลว่าคือพอพี่เขาโทรมาแบบชวนก็ say yes เลย
Say yes เลยครับผมเพราะว่าเรารู้สึกสนุกด้วยครับผม
เอาใจง่าย
ไม่มันเป็นโอกาสที่ดีครับผมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยที่เรา
โอกาสมาเราก็ต้องรับเนาะ
เออ
จะได้ทำงานกับพี่ๆที่เขาเป็น professional ในวงการเพลงจริงๆด้วยครับผม
อืมก็เดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตกับพี่อาร์มแชร์
ครับผมวันที่9พฤศจิกายนครับฝากด้วยครับ
เออ โอเคไหมคะโอเคค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ
insert ก่อน insert ก่อน
insert insert
ได้